ไม่มีผู้ที่อบรมไม่มีผู้ที่บ่มนิสัย หรือผู้ที่อบรมหรือ ผู้ที่บ่มนิสัยเป็นคน ที่คุณภาพต่ำ ผู้ที่ได้รับอบรมบ่มนิสัยย่อมคุณภาพต่ำเหมือนกันอาจจะยิ่งร้ายกว่ากัน แม้จะมี เทคโนโลยี ชั้นสูง เทคโนโลยีชั้นสูงนี้ ที่พูด คน ส่วนมากก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจ ว่ามี โทรทัศน์ ว่ามี ดาวเทียม มี เครื่อง คอมพิวเตอร์ แต่ว่าเครื่องเหล่านี้หรือสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ ไม่มีชีวิตนัก ดูรูปร่างท่าทางเหมือนมีชีวิตแต่มัน อาจจะไม่มีชีวิตมีสีก็มีสีได้ แต่ว่าไม่มีสัน คือสีสันนั่นนะ รวมแล้ว มันครบถ้วน และยังไม่ครบยังไม่มีจิตใจ อาจจะทำให้คนที่ มีจิตใจอ่อน เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ได้ แต่ว่าที่จะ อบรม โดยใช้สื่อที่ ก้าวหน้าที่มีเทคโน โลยีสูง นี่ ยากที่สุดที่จะอบรมบ่มนิสัยด้วยเครื่องเหล่านี้